มาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ coachjew คุณแม่ลูกแฝดนะคะ ตั้งครรภ์5 เดือนจะ6 เดือนแล้วมาพบกันกับเมนูมื้อว่างของแม่แฝดวันนี้ มีอะไรมาให้ ชิมมีอะไรมาให้ดู นะคะใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงหรือเห็นสัญญาณแจ้งเตือนก็เข้ามาคอมเมนต์หรือ inbox ทักทายกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะชัดไหม ชัดไหมคะชัดกด1ให้หน่อยค่ะชัดกด1นะวันนี้จะมาแนะนำนะคะมานำเสนอการกินยังไงกินให้ผอมมื้อว่างสำคัญยังไงนะคะใครที่แบบลดน้ำหนักแล้วไม่สำเร็จสักทีนะคะ ขอบคุณค่ะชัดนะกดไลค์กดแชร์นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะแล้วก็ใครกดแชร์ให้นะคะจะให้กินขนมฟรี <laughs> อันนี้คือมื้อว่างก่อนที่จะกินมื้อเที่ยงของคุณแม่นะคะอันนี้คือตัวอย่างแต่จริงๆเรากินไปแล้วนี่คือตัวอย่างนะคะประมาณนี้แล้วก็จะมีขนมที่เราทำด้วยก็จะมีคุกกี้กับวาฟเฟิลนะคะทีนี้เนี่ย จะมาแบ่งปันแบบนี้ค่ะเพราะว่าเป็น เทคนิคแล้วก็ trick ดีๆสำคัญมากเลยใครที่กำลังกินข้าวเที่ยงอยู่ <laughs> หรือใครที่ยังไม่กินนะคะก็ฟังได้นะคะฟังไปด้วยกินข้าวไปด้วยนะคะช่วงนี้ก็เที่ยงแล้วใช่ไหมคะก็อาจจะแบบกินข้าวอยู่นะคะหรือใครที่กำลังแบบเดินทางไป ร้านอาหารนะคะหรือสั่งแก๊ปนะ <laughs> สั่งเมนูอาหารกินที่ทำงานหรือมีกับข้าวกินที่ทำงานนะก็ฟังไปด้วยกินไปด้วยได้นะคะสวัสดีค่ะพี่ยา วันนี้มาแนะนำเมนูมื้อว่างนะเมนูมื้อว่าง กินยังไงให้ผอม เรียกว่าทำให้เราได้ผลลัพธ์นะคะแล้วก็ทำให้ หลายๆคนสมาชิกหรือ member นะคะหลายๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะว่ามีความเข้าใจว่ามื้อว่างสำคัญยังไง มื้อว่างสำคัญยังไงสวัสดีค่ะพี่ยานี้ก็คือ พี่ยาจะได้เทคดีๆนะคะกินยังไงให้ผอม <laughs> กินยังไงให้ผอมเนาะกินตลอดทั้งวันนะไม่มีหยุดนะคะแต่ผอมผอมเอาผอมเอาสวยหุ่นดีนะคะกินยังไงเขากินยังไงก็คือกินไม่หยุดอ่ะกินตลอดเนาะอันนี้คือสำคัญมากเลยเพราะว่าหลายคนบอกว่าพี่ก็คุมอาหารแล้ว ใครที่ทำวิธีนี้อยู่คือแบบอาจจะคุมอาหารใช่ไหมแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนอันนี้ ขึ้นอยู่กับ เทคนิคของแต่ละคน บางคนก็ ชอบนับแคลก็นับต่อได้ บางคนไม่ชอบนับแคลเนาะ เวลาเรากินก็ต้องมานับเลข แบบเบื่อตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ไม่ชอบนับแคล ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมีเทคนิควิธีที่ต่างกัน แต่ว่าทุกวิธีนะคะ ไม่มีวิธีไหนผิดหรือถูก มีแต่ได้ผลลัพธ์เป็นยังไง ถ้าสมมุติว่าเรานับแคลแล้วเราทำแล้วน้ำหนักเราลดลง สุขภาพเราดีขึ้น ย้ำนะ สุขภาพเราดีขึ้น แสดงว่าเราทำถูกทางแล้ว ถูกต้องเราทำต่อนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบนับแคล นะคะ เราชอบแบบกินแบ่งสัดส่วนอาหารนะคะ แล้วก็ วางแผนการกินหรือเลือกกินตามที่เราถนัด ที่เราชอบ ที่เราสะดวก แล้ววัดผล1อาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักตัวเราลดลง นะ แสดงว่าวิธีนั้นอะ เป็นวิธีที่เราถนัดนะ ต้องย้ำว่าสุขภาพดีด้วยนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยลดน้ำหนักเองนะคะ ลดน้ำหนักเองเหมือนจิ๋วในอดีตนะ ลดน้ำหนักเองคือโดยการกินน้อย เช้าไม่กินเย็นไม่กินกินมื้อเดียว <laughs> ใช่ไหมคะพี่ยาไม่ชอบนับแคล เป็นเหมือนกันก็ไม่ชอบตัวเลขนะคะ ไม่ชอบนับแคลแล้วเราจะใช้วิธีอะไรอ่ะ <laughs> ใช้วิธีอะไรทำให้น้ำหนักเราลดลง เนาะ ก็จิ๋วเนี่ยจะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ส่วนตัวก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ชอบนับแคลเนาะ ก็จะเน้นกินน้อยใช่ไหมคะ เช้าไม่กินเย็นไม่กินกินเวลาเดียว ตอนเที่ยง แล้วก็จะรู้สึกเหนื่อยเพลีย เวลาเราตื่นนอน นะคะ น้ำหนักลดจริง นะ คือกินอาหารน้อย กินน้ำน้อยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือน้ำหนักลด10กิโลจริงค่ะ ลดจริงนะ ลดจริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเหี่ยวค่ะ ริ้วรอยมาเต็มเลย เหี่ยว แล้วก็แบบ ผิวแบบแห้งกร้านนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามานะ มันรู้สึกเหนื่อย มันไม่สดชื่นอะ แสดงว่าวิธีที่เราทำเนี่ย มันไม่ถูกต้องละ มันไม่ work ละ เพราะว่าเราน้ำหนักลดแต่ สุขภาพเรา แย่ลงนะคะ แล้วเราก็ทำได้แป๊บเดียวลด10กิโลเราก็เลิกทำ เพราะว่าเราไปต่อไม่ได้ มันเหนื่อยแล้ว มันเพลียแล้ว เราก็กลับมากินเหมือนเดิม ปรากฏว่า <laughs> น้ำหนักก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าช่วงที่เราคุมมันก็ลด แน่นอนค่ะ ช่วงที่เรากินน้อยมันก็ลด แต่ช่วงที่เรากินปกติ ไม่ได้คุม นะคะ มันก็ขึ้นมา เป็นปกติ ขึ้นมาเป็นแบบ ตาม step เนาะ <laughs> ลด10โลขึ้น10โลเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีวิธีการนะคะที่แบบทำอยู่นะคะให้ดูผลลัพธ์เป็นหลักเลยแล้วก็ดูที่สุขภาพเป็นหลักด้วยว่าตื่นมาสดชื่นไหมนะคะตื่นมาสดชื่นกระปี้กระเป๋ามีพลังงานนะคะขับถ่ายได้ทุกๆเช้านะคะผิวพรรณสดใส สุขภาพดีไขมันลดลงน้ำหนักลดลงอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องให้เราทำต่อแต่ถ้ายังไม่ใช่เราต้องเปลี่ยนแล้วนะ เราต้องหาวิธีการละ นะวิธีการที่แบบทำให้เราแบบ ใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะและกินได้ในสิ่งที่เราอยากกินรวมถึง นะคะไม่ต้องอดก็ลดได้นะคะ <laughs> รวมถึงเน้นย้ำคือสุขภาพดีนะเราจะเน้นย้ำเรื่องของสุขภาพดีเพราะว่า ถ้าวันนี้ผอม แต่เป็นไขมันในเส้นเลือดนะผอมแต่เหี่ยวโทรมนะซีดเหลืองเหมือนผีดิบ <laughs> เนาะเหมือนวิญญาณออกจากร่างแบบนี้ก็ไม่โอเคใช่ไหมคะโอ้ยแฝดดิ้น <laughs> อันนี้คือท้องอยู่นะคะ coachjew นะคะลูกแฝดท้องพูดไปแฝดกระดิ้นไป <laughs> นะ อยากมีสุขภาพดีอยากลดแล้วสุขภาพดีใช่ค่ะคุณนพนันท์นะคะอันนี้ก็จะเป็นมื้อว่างนะคะช่วยได้ยังไงนะมื้อว่างสำคัญมากเลยเพราะว่า ช่วงที่เราตื่นเนี่ยจนถึง จะไปถึงมื้อเที่ยงเนี่ยเป็นช่วงที่เราใช้พลังงานมากที่สุดเพราะว่าช่วงเวลาที่เราหลับใช่ไหมคนส่วนใหญ่จะนอนประมาณ 6-8 ชั่วโมง ตื่นมาปุ๊บ แล้วเราก็กินบางคนไม่กินด้วยนะ แล้ว เราก็กินใช่ไหมกินตอนเช้าบางทีเรากินแบบรีบๆเราก็ไม่ได้กินเยอะ นะคะประมาณ 1-2 ชั่วโมงอ่ะก็จะรู้สึกหิวอีกแล้ว แต่เราไม่กินเนี่ยพอเราไม่กินแล้วเราก็รอจนถึงบ่ายโมงเที่ยงหรือบ่ายโมงแล้ว มันเกิดเขาเรียกว่าระดับน้ำตาลในเลือดลดลง นะเกิดความหิวอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยมื้อเที่ยงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรากินเยอะนะคะกินแบบตลอดนะกินเก่งหรือบางทีก๋วยเตี๋ยวไม่พอจานนึงชามนึงข้าว ไม่พออะไรเงี้ยต้องตามด้วยน้ำหวานขนมผลไม้หรือบางคนก็เบิ้ลไปเลย2จานอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ นะหรือบางคนก็ กินค่ะกินจานนึง เพราะว่ารีบไงรีบเข้างานไม่มีเวลานั่งกินนาน แล้วจะไปโหยเอาตอนเย็นโอ้ยตอนเย็นชาบูหมูกระทะไปที่ไหนดีหิวมาทั้งวันแล้วเป็นแบบนี้ไหม <laughs> ดิ้นตามได้เป็นแบบนี้ไหมคะ ใครเป็นแบบนี้อยู่ <laughs> นะคะอันนี้คือประสบการณ์ของตัวจิ๋วเองนะคะแล้วก็ member หลายๆคนที่ประสบปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วไม่สำเร็จนะหรือว่า ใครที่เป็นแบบนี้อยู่นะคะลองนึกภาพตาม <laughs> ลองนึกภาพตามเนาะว่าเราเป็นอยู่ไหมนะแล้วจัดหนักตอนเย็นอะไรอย่างงี้เพราะว่าตอนเที่ยงก็แบบกินมีเวลากินชั่วโมงเดียวต้องรีบเข้างานใช่ไหมคะ เนาะหรือบางทีแบบมันไม่นึกยากอ่ะ เพราะว่าเพิ่งเที่ยงเอง <laughs> ทำงานมาทั้งวันมันเหนื่อยมาทั้งวันไง สะสมความเหนื่อย แล้วมันจะรู้สึก จะอยากจะรีแลกซ์อยากจะกินตอนเย็นหนักมากถ้าเราไม่มีมื้อว่าง หรือถ้าเราไม่เข้าใจหรือให้ความสำคัญกับมื้อว่างเคยได้ยินที่เขาเรียกว่าโมโหหิวไหมคะ กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ <laughs> อยู่ที่ยโสเนี่ยใกล้ๆอุบลเอง <laughs> นะใครอยู่ยโสนี่ต้องระวังอย่าปล่อยให้หิว <laughs> นะคะแม้กระทั่งตัวจิ๋วเองนะอุปสรรคในการลดน้ำหนักนะคะก็คือหิวบ่อย นะวิธีการก็คือว่าเนี่ยค่ะเราต้องมีมื้อว่างมื้อว่างของเราเนี่ยจะเป็นแบบแนวที่แบบGI ต่ำเนาะ GI ต่ำก็คือเป็นเครื่องดื่มนี่ค่ะอันนี้เราก็สามารถกินเป็นมื้อว่างได้ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่สมูทตี้เชค มีไข่มุกด้วยนะคะ ปกติเนี่ยถ้าสมมติว่า จิ๋วไม่กินตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะกินชานม กินชามะนาวกินน้ำอัดลมกินขนม แล้วสิ่งที่เราได้ก็คือน้ำตาล โซเดียมแป้งนะคะและที่สำคัญคือแคลอรี่ที่มันจะมาเยอะมากเลยในแต่ละระหว่างวันอะมื้อว่าง ถ้าเราไม่ได้มีการวางแผนหรือเลือกกินนะเพราะว่าเราหิวแล้วเราก็หยิบกินขนมอะ นะคะเคยกินไหมแบบพายสับปะรดอะซื้อมากล่องนึง หยิบกินเพลินๆอ่ะแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงหมดแล้วกล่องนึงอะนะคะคือส่วนใหญ่ที่เราอ้วนเนี่ยไม่ได้อ้วนจากข้าวนะอ้วนเพราะว่ามื้อว่างมื้อเบรก นะคะมื้อระหว่างวันบางทีเรากินเพลินนะนั่งทำงานไปก็กินไปหรือบางคนทำงานอยู่ที่บ้านโห ทำงานไปด้วยกินไปด้วยดูทีวีดู YouTube ดู Facebook ดูไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะดูไลฟ์จิ๋วอยู่ก็กินเพลินปรากฏอ้าวขนมหมดเนี่ยแหละที่มาของความอ้วน <laughs> นะหรือบางคนกำลังกินส้มตำกินขนมจีนอยู่ <laughs> <laughs> แบบอะไร ยำข้าวปุ้นซั่วข้าวปุ้นมื้อว่างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้ก็คือบวมเนาะนั้นมื้อว่างสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายนะคะมื้อว่าง คือมื้อมหัศจรรย์ มื้อมหัศจรรย์มื้อมหัศจรรย์ที่จะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้สุขภาพดีได้นะคะและทำให้เราแบบ อารมณ์ดีได้ด้วย มีความสุขกับสิ่งที่ทำทำงานอยู่ก็ท้องก็อิ่มไง เนาะท้องก็อิ่มมีพลังงานสดชื่นก็อารมณ์ดีนะคะเพราะว่าอะไรไม่โมโหหิวแล้วไง <laughs> นะคะอันนี้ก็สามารถกินเป็นเครื่องดื่มถ้าใครที่ชอบดื่มชอบแบบบางคนไม่ชอบเคี้ยวไง ไม่ชอบกินขนมบางคนชอบดื่มนะดื่มน้ำอัดลมดื่มน้ำชา กาแฟเย็นอะไรอย่างเงี้ยชานมไข่มุกแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะ ดื่มเป็นมื้อว่างได้ หรือ จะเป็นแบบนี้ นะคะนี่เลย อันนี้คือมันญี่ปุ่นนะคะ นะแล้วก็กินประมาณสัก5ชิ้นเนี่ยไม่เยอะ นี่ค่ะมันญี่ปุ่นอร่อยมากต้ม มันญี่ปุ่นก็คือจะมี GI ต่ำเนาะ มีใยอาหารมีวิตามินเป็น เขาเรียกว่า ให้พลังงานแต่มี GI ต่ำ GI ต่ำหมายความว่า เปลี่ยนแป้ง เป็นน้ำตาล แล้วน้ำตาลเนี่ยดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดอะช้า ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดช้า มันไม่เร็วอะ ถ้าเร็วคือน้ำเชื่อมน้ำหวานกินปุ๊บสดชื่นอิ่มสักพักหิวอีกแล้วแต่อันนี้มันจะค่อยๆรู้สึกหวาน แล้วค่อยๆรู้สึกอิ่ม และทำให้เราอยู่ท้องและอิ่มได้นานอันนี้คือหาได้ง่ายมากเลยมันญี่ปุ่น นี่คือมื้อว่าง มื้อว่างก็จะเป็นช่วง 9 โมง 10 โมงก่อนที่จะกินมื้อเที่ยงประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ หรือ กินข้าวเที่ยงเสร็จ ข้าวเที่ยงกินไม่อิ่มไงพอรีบไปทำงาน เราก็หาอะไรกิน แบบเนี้ย ที่มี GI ต่ำน้ำตาลต่ำ แคลน้อย นะกินประมาณช่วงบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยคือมื้อว่าง เนาะ บางคนบอกไม่หิวอ่ะ เดี๋ยวรอกินตอนเย็นทีเดียวพี่อยู่ได้แต่ปรากฏว่าพอถึงเย็นจริงๆอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ <laughs> มันควบคุมอะไรไม่ได้นะ <laughs> โดยเฉพาะไปตลาดตอนที่หิวซื้อทุกอย่างเลย ซื้อมาไว้แล้วก็ เป็นไงพี่ยา กินไม่หมดเสียดายต้องกินให้หมด ก็เป็นปัญหาอีก <laughs> เสียตังค์ไม่พอแถมอ้วน <laughs> นะคะเราต้องเป็นคนที่ฉลาดวางแผนนะคะเราจะได้ประสบความสำเร็จ <laughs> นะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนี่ค่ะ เมนูคุกกี้ คุกกี้คลีนโปรตีนเชค อัดแน่นด้วยโปรตีนจากเชคแล้วก็ธัญพืชข้าวโอ๊ต นะคะ แบบนี้ กินเข้าไป แบบอร่อยมากหน้าตาแบบดูดีนะอันนี้ก็คือกิน <laughs> แบบนี้เลย นี่คือเป็นขนมฝีมือคุณแม่เองนะคะ อร่อย คือถ้ากินหมดเนี่ย อิ่มแทนข้าวเที่ยงได้เลยอะค่ะ <laughs> แต่เราก็ยังต้องกินข้าวอยู่นะกินได้นิดนึงหรือถ้าใครอิ่มก็ไม่เป็นไรเพราะว่า สารอาหารครบอยู่แล้วครบ5หมู่ นะคะนี่คือคุกกี้คลีน นะคะ มี แคลน้อยนะคะโปรตีนสูง แล้วก็หวานน้อย คือดีกับสุขภาพมากเลยเป็นขนมที่ โค้ชทำเองนะคะให้สมาชิกที่แบบสายขนมน่ะชอบกินขนมชอบไปซื้อขนมอย่างอื่นมากินก็ สามารถที่จะกินขนมตัวเนี้ยแทนขนมอย่างอื่นได้จะทำให้เขาอิ่มและอยู่ท้องและปลอดภัยค่ะ <laughs> กินแล้วไม่รู้สึกผิดอุ้ยฉันพลาดไปแล้วนะมีสมาชิกที่กินวาฟเฟิลกินคุกกี้ แบบต่อเนื่องอะค่ะ1อาทิตย์ควบคู่กับการ ดูแลตัวเองแบบไม่ต้องนับแคลเลยนะดูแลคือกินน้ำเพิ่มขึ้นวันละ3ลิตรนะคะดื่มเชค2มื้อ นะแล้วก็เสริมด้วยมื้อว่าง นะเพียงเท่านี้ค่ะ1อาทิตย์ลด1โล โอ้ my god พี่ยา1อาทิตย์ลด1โลอยากได้ไหมคะ <laughs> อร่อยคือมันมีความรู้สึกว่า หวานอมเปรี้ยว นะคะแล้วก็ มีกลิ่นช็อกโกแลต ขมนิดนิดขมช็อกโกแลตนิดนิด คือให้ทุก feeling เลยแล้วก็แบบ มีเนื้อสัมผัสที่แบบเราเคี้ยวแล้วกรุบกรุบ แล้วนิ่มๆไม่แข็ง เกินไปไม่นิ่มเกินไป พอดีเลย นะคะใครที่อยากชิมนะคะสั่งได้ค่ะรับออเดอร์ กล่องหนึ่งมี5ชิ้นนะคะ100 บาทเท่านั้นเองคุ้มมากเชื่อไหมว่า จิ๋วไปซื้อที่แมคโครอ่ะวัตถุดิบอ่ะซื้อทีนึงก็ พวกเมนูสุขภาพพวกข้าวโอ๊ต พวกอัลมอนด์พวกเนี้ย ซื้อมา หมดหลายพันนะคะ <laughs> แต่พอมาทำแล้วก็ขาย นะคะ หลักร้อย บอกเลยว่า กำไรไม่ต้องพูดถึง <laughs> ได้อยู่ค่ะแต่ได้น้อยแต่ว่าอยากให้ลูกค้า member ของเราได้ผลลัพธ์มากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากให้ลูกค้า member ของเราได้กิน ของดีๆ นะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสุขภาพดี เนาะคือทำด้วยใจ อยากกินนะคุณแม่แฝดออเดอร์ได้นะคะพี่ยาส่งได้ค่ะส่งไปถึงกรุงเทพนะตอนนี้ <laughs> ภูสิงห์พี่ฟาร์ม reorder นะคะสั่งซื้อซ้ำ <laughs> คุกกี้คุณแม่อร่อยมากนี่ค่ะพี่ฟาร์มติดใจ ออเดอร์ได้ค่ะทักมาหลังไมค์ใครอยากกินเนาะ นี่ค่ะ กินมื้อว่างยังไงให้ผอม ก็ต้องกินขนมผอมแล้วก็กินเครื่องดื่มสุขภาพแบบนี้ นะคะนี่ เป็นผลไม้หรือ มันต้มแบบนี้ ได้หมดเลย นะคะใครที่อยู่ในอุบลราชธานีก็แวะเข้ามานะคะ inbox เข้ามา สอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้หรือเข้าไปที่ คลับสุขภาพหนองบัวอยู่ใกล้ๆตลาดหนองบัวเยื้องๆโลตัสเอ็กเพรสหนองบัวนะคะตึกสีเขียวๆเขียนว่าคลับสุขภาพ by coachjewโค้ชสิทธิ์ถนนธรรมวิถีอะค่ะ เส้นไปตลาดเส้นวัดหนองบัวนะคะเส้นนั้นแหละนะอยู่ระหว่างกึ่งกลางตลาดกับวัด <laughs> อยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับโลตัสเอ็กเพรสตลาดหนองบัว นะอยากให้ทุกคนนะคะเข้ามาทดลองนะคะชิม มีเครื่องดื่มสุขภาพนะคะ ชาสมุนไพรล้างสารพิษให้ชิมด้วยแล้วก็ มีเครื่องสแกนตรวจเช็คร่างกายถ้าอยากจะกินแบบนี้ก็เริ่มต้นที่50 บาท นะคะเริ่มต้นที่50 บาทเท่านั้นเองเป็นเมนูสุขภาพไม่แพงเลยนะคะกินแล้วสุขภาพดีน้ำหนักลดลงคุณแม่แฝดก็กินได้นี่ค่ะ อุ้ย <laughs> คุณแม่แฝดก็กินได้ปลอดภัยคนท้องกินได้ปลอดภัยดีค่ะท้อง เนาะวันนี้มาแวะทักทายนะคะแล้วก็ ให้กำลังใจเนาะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ ให้ความสำคัญกับมื้อว่าง นะเราจะได้มีผลลัพธ์ และเราจะได้สุขภาพดี แบบยั่งยืนเนาะนะคะก็อย่าลืม ไปวางแผนนะคะว่ามื้อว่างจะกินขนมอะไรดีถ้านึกไม่ออกก็ออเดอร์มาได้นะคะ ดื่มน้ำเพิ่มขึ้นนะคะออกกำลังกายเล็กน้อยนะคะโภชนาการ 80% ออกกำลังกาย 20% inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลแม่แฝดได้เลยนะคะใครอยากได้คุกกี้ใครอยากมาใช้บริการที่คลับสุขภาพ ก็เชิญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอตัวไปกินต่อ <laughs> บ๊ายบายนะคะพี่ยาบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ <laughs>